ข่าวต่อไปดีกว่านะครับเป็นข่าวที่น่ายินดีนะครับ เพราะว่าพี่พั้นช์
ค่ะ
วรกาญจน์นะครับ แล้วก็พี่ Nat Sakdator นะครับ ก็เป็นปลื้มเลยนะครับ เพราะว่าได้ไปร่วมร้องเพลงนะฮะในบทเพลงชุดเทิดพระเกียรติด้วยนะครับผม
ใช่แล้วนะคะ ก็คือเมื่อวานนี้นะคะ ทั้งพั้นช์แล้วก็นัทเนี่ยได้เป็นตัวแทนศิลปินแกรมมี่เข้าร่วมงานแถลงข่าวของกระทรวงวัฒนธรรม ที่เลือกบทเพลงจากแกรมมี่บรรจุในโครงการบทเพลงรักชาติร่วมสมัยชุดเทิดพระเกียรติเลยนะคะ โดย 4 เพลงที่เลือกเนี่ยมีเพลงของขวัญจากก้อนดิน มีเพลงตามรอยพระราชา เพลงเดินตามพ่อและเพลงล้นเกล้าเผ่าไทยเลยนะคะ
ใช่แล้วนะครับ ซึ่งทั้งสองศิลปินเนี่ยก็บอกว่าได้มาถ่ายทอดเพลงตามรอยพระราชานะครับ ก็บอกว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจนะครับในฐานะที่เราเป็นคนไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังฝากข้อคิดให้กับประชาชนในปัจจุบันอีกด้วยนะฮะรู้สึกยังไงบ้างไปฟังพวกเขาดีกว่าครับ
ได้เป็นตัวแทนอ่ะน่าตื่นเต้น ค่ะ
ยากไหมก็ไม่ง่ายนะครับ แต่ว่าถ้า จริงๆเพลงนี้ผมว่ามันเน้นที่ความจริงใจ เพราะว่าเรื่องของพระองค์ท่านมันเป็นเรื่องที่ เราทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วเนี่ยครับเพียงแค่ระลึกถึงตรงนั้นแล้วก็จริงใจกับทุกคำที่เปล่งออกมามันน่าจะโอเค
เพลงนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่พั้นช์ <laughs> แล้วก็พี่แล้วก็ฟิล์มเท่านั้นมีเด็กๆค่ะ
อืม อ่ามีสิ่งเด็กๆด้วย
ใช่ค่ะดูแล้วแบบ
ใช่ครับ
ดูแล้วมันน่ารักอะค่ะดูแล้วแบบฟังไปแล้วอมยิ้มไปแล้วก็จะได้เห็นถึงความแบบเห็นภาพว่ามีเด็กๆที่แบบรักในหลวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเป็นเพลงที่
อืม อืม
น่าฟังเพลงหนึ่งนะอยากให้ลองฟังจริงๆเพราะว่าเราร้องกันสามคนแล้วบวกเด็กด้วยอย่างเงี้ยค่ะว่าจะเป็นยังไงว่าจะออกมาแล้วเป็นยังไงสวยงามยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ครับ อืม
เรียกว่าใช้หัวใจแบบร้องกันเลยไหมคะ
ใช่ ห้องเข้าห้องอัดนานอยู่เหมือนกันนะคะเพลงเนี้ยพันอะ
มากๆครับ <laughs> รู้สึกภูมิใจนะกับผลเขาเรียกอะไรสิ่งที่เราร้องออกมาอะไรเงี้ยครับ
ได้ฟังแล้วเนาะได้ฟังแล้วออกมาแล้ว
อืมใช่ครับ ซึ่งจริงๆเราต้องบอกว่าคือเพลงนี้มันจะรวมอยู่ในอัลบั้มเพลงรักชาติร่วมสมัยชุดที่4ซึ่งมันจะไม่ได้มีแค่เพลงเรา มีเพลงอื่นๆที่ศิลปินแกรมมี่คนอื่นร่วมร้องด้วยเหมือนกันครับอย่างของขวัญจากก้อนดิน เดิน เดินตามพ่อ
เดินตามพ่อ
อ่า ครับผม
แล้วก็จะมีล้นเกล้าเผ่าไทย
ใช่ใช่ครับ
จะหาซื้อหาฟังอัลบั้มนี้ได้ยังไง
ฟรี
จริงๆแจกฟรีแจกฟรีและยังสามารถโหลดได้ที่
ใช่ค่ะ โหลดก็ฟรีอีก
เว็บไซต์ของกระทรวงวัฒนธรรมด้วยครับ
ใช่ค่ะใช่
ก็อยากให้คนไทยได้ฟังนะครับเพราะว่า นี่ถือเป็นเขาเรียกอะไรเป็นแรงใจจากคนรุ่นใหม่ส่วนหนึ่งที่อยากจะ ร่วมเผยแพร่ร่วมพูดถึงสิ่งที่พระองค์ท่านได้ทำเพื่อพวกเราคนไทยเสมอมาให้ทุกคนได้รับรู้อีกครั้ง
ใช่และที่สำคัญคือใกล้จะวันพ่อแล้วด้วย
ใช่ครับ
ก็เลยถือโอกาส เนื่องในวันพ่อแห่งชาติด้วยเลยค่ะ
นะคะใครอยากที่จะดาวน์โหลดเพลงนี้เลยนะคะ ก็สามารถไปที่เว็บไซต์ของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ก็บอกว่าดาวน์โหลดฟรีเลยนะคะ ไม่ใช่เพลงของแค่พั้นช์กับของนัทนะคะ แต่ว่าของทั้ง ทุกคนที่ได้ร่วมร้องอยู่ในโครงการนี้ด้วย
ใช่แล้วนะ